About your mind tricks and your side chicks. I'm a winner, babe. No, you didn't win this. It's a part of the game.
จัน สวัสดีค่ะ ออยค่ะ
จูนค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่วงลองชิมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมากินอะไรคะจูน
วันนี้นะคะเราก็จะเป็นอยู่แบบสายแบบ Korean หน่อยนะคะ
สาย Korea นะคะวันนี้ เพราะว่าเนื่องจากที่เราดูซีรีส์กันใช่ไหมจูน
ใช่ คือช่วงนี้แบบอินซีรีส์มากๆ
ใช่เด็ดมากๆเรื่องอะไรนะ
The King ค่ะ
The King ที่แบบโอป้าลีมิโนใช่ไหม
คือแบบตอนกินไก่อะคือหิวมากเลยอะ
คือแบบ
음. 이 메뉴도 맛이 아주 황홀하군.
แล้ววันนี้นะคะเราก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะคะ3รสกันเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือร้าน
แชยองค่ะ
เรามาพูดถึง packaging กันก่อนนะคะทุกคน packaging เป็นยังไงคะจูน
packaging นะคะก็จะมีความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ
ใช
มีความแบบน้องแมวน้ำถือไก่นะคะ
่ ถูกต้องโอ้โห่
ใช ดีไซน์มาแบบน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก
กลิ่นแบบเตะจมูกสุดๆเลย
หอมจริงๆทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
ที่เราสั่งมาเนี่ย เราสั่งมาเป็นรสเผ็ดนะ มีรสสไปซี่ มีรสอะไรอีกจูน
มีรสดั้งเดิมแล้วก็มีรสกระเทียมค่ะ
นี่นะคะ
มี 3รสนะคะ
โอ้โห
นี
บอกเลยว่าตอน่นี้คือน้ำลายไหล
โอ้
ออยเชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วต้องแบบต้องอยากกินแน่ๆเลย
ใช่ คือเราแบบหิวมากๆ
เอาเป็นว่า ไปกินกันเลยไหม
ไปกินเลยค่ะ เราอาจจะไล่ไปที่ดั้งเดิมก่อนไหม
ได้ แต่รู้สึกว่ารสชาติดั้งเดิมกับเขาเรียกว่าอะไรอะสไปซี่
Spicy
มันจะคล้ายๆกันนิดนึงเนาะ
จะมี หน้าตาเหมือนกันแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
ของแบบนี้ต้องใช้มือเราต้องมีอาวุธ
และเขาก็ให้มาด้วยนะคะ เป็นถุงมือนะคะ
ใช่ การกินไก่นี้คือเราต้องมือล้วนๆนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่กินมือมันจะไม่ถึงทุกคน
ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่รสแรก ให้น้องจูนก่อนจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้หอมมาก บอกเลยว่าหอมจริงๆ พร้อมจาน
อืม
หวานเนาะ รสชาติแบบหวานๆเผ็ดๆอ่ะทุกคน
คือซอสเขาเข้าเนื้อมากเลยทุกคน
ใช่
ดีอ่ะ
จริง
อร่อย
ๆ ว้าว
คือถ้าดูซีรีส์ไปด้วยได้กินไปด้วยนะ คงฟินมากเลยอ่ะ
ใช่
มีความกลมกล่อมแบบว่ารสชาติไม่ได้จืดไปแล้วก็ไม่ได้เค็มไป กำลังแบบกำลังดีเลย
ดีมาก ถ้ากินกับข้าวนะน่าจะดี
ใช่
กินกับข้าวจะดีไหม
จัดเลย
ในนี้เขามีข้าวมาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็จริงในชุดนะคะเขาจะมีเครื่องเคียงให้ด้วยนะ
ใช่ แกะข้าวเลยแล้วกันนะคะทุกคน แน่
อุ้ยข้าวน่ากินมาก มือสั่นไปหมดแล้วแม่
ดีอ่ะ ข้าวก็นุ่มมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นยังไงเป็นยังไง
อร่อย
หัวไชเท้าดองเขาคือดีไหม
ดี สุดๆเลยค่ะ
สุดๆไปเลยนะคะทุกคน อ่ะ เรามาเปลี่ยนกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นรสสไปซี่นะคะ มาจูน
รสเผ็ด มา
คนละชิ้น แต่อันนี้จะกลิ่นแรงกว่าเนาะกลิ่นแรงกว่ารสดั้งเดิมนิดนึง
อ๋อ มีความเผ็ดแบบตบหน้าเลยอย่างนี้เลยแอะ
อ่ะยัง
ว้าว
เดี๋ยวนะกลับไปคำแรกยังไม่ค่อยรู้สึก พอสักพักอะ รสเผ็ดมันเริ่มมาแล้วทุกคนใช่ไหม
กูว่าอร่อยมาก ปากมึงเนี่ย
อ่ะใช้ได้หน่อยใช้ได้หน่อย
ฮะอ๋อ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 เออ
มีเพื่อนก็ต้องให้เพื่อนดูแลนะคะ
นี่กินกับข้าวค่ะ
แต่ออยบอกเลยว่ารสเผ็ดอะถ้าเกิดว่าใครชอบเผ็ดนะคะอันนี้คือดีมากจริงๆมันจะมีความเผ็ดโดดขึ้นมานำกว่ารสดั้งเดิมนิดนึง
ใช่
เนาะโอเคเลยดีมาก
คือสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดก็ทานได้ไม่ได้แบบเผ็ดแบบเผ็ดไม่ไหวอะไรเงี้ย
ๆแต่ก็เผ็ดแหละอะ
ใช่
เราไปต่ออันต่อไปกันเลยไหม
สุดท้ายรสกระเทียม
กระเทียมนะคะกาลิกไป
ไป
เริ่ม
ว้าว
แต่บอกก่อนเลยนะคะทุกคนในแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจเนี่ยจะมีในส่วนของปีกแล้วก็ในส่วนของ
น่องใช่
น่องใช่ จะมาแบบผสมกันนะคะพร้อมยัง
จ้า
จัง อันนี้หอมกระเทียมเนาะ
คือซอสเขาจะต่างจากต้นตำรับนะคะมีความแบบ
ใช่ต้นตำรับแล้วก็เผ็ด
มีความหวานแต่หอมกระเทียม
ดีมากจริงๆทุกคน
อร่อยอ่ะ
คือตอนนี้บอกเลยว่ากินแต่ไก่
ไม่ไหวแล้ว
ข้าวเครื่องไม่ได้กินแล้วจ้ะอ่ะขอกินข้าวบ้าง
ไม่ไหวแล้ว
ทุกคน
ไม่ได้กินได้กินอะไรอร่อยมันจะ happy
happy เนาะถ้าเกิดว่ากินไก่ไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเลี่ยนเพราะมันมีความหวานความเผ็ดอะไรนิดนึงใช่ไหมเราก็ตัดด้วยแบบเครื่องเคียง ดีจริงๆอ่ะอันเนี้ย
จริงๆในชุดของเขานะคะเขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ใช่ไหม
ใช่จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะแพ็กเกจเขาก็เป็นแบบน่ารักตะมุตะมิแบบนี้เนาะ
แต่จริงๆเพิ่มในอีกเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอไอตัวนี้อะค่ะทุกคนมันจะเป็นไข่ดองใช่
ไข่ดอง ไข่ดอง
19 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน
เพิ่มแค่19 บาทนะคะก็สามารถแบบฟินๆกับข้าวได้เลยนะ
ใช่โอ้โห
โอ้
เอาเลยไหมเอาหน่อยเลยไหม
อาจัดจัดอาจัดจัดจัด
โอ้โห
ลองชิมอันหนึ่งก่อน
นี่นะคะทุกคนเทมันลงไปโอ้
โอ้ย
นี่นะคะ อือหือ
ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆอ่ะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสิ
กินด้วยกันดีกว่า
อ่ะ
เออ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะใส่
เอามาเทมาเท
เออ
ว้า
อุบะ
โอบาบะโอบาบะมาน้องจูน
อ่ะเชิญ อ่ะลองค่ะ
ไข่ดองเขาดีมากทุกคนแต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะมีความเปรี้ยวนำไปนิดนึงนะในความรู้สึกออย ถ้าเกิดว่าใครชอบเปรี้ยวๆอาจจะโดนแต่ว่าสำหรับออยรู้สึกว่ามันเปรี้ยวโดดนำไปนิดนึงสำหรับน้ำจิ้มนะคะแต่รวมๆแล้วคืออร่อยมาก
ไข่คือดีมาก
ใช่ดีมากจริงๆทั้งหมดทั้งมวล3อันนี้จูนชอบอันไหนตั้งแต่รสดั้งเดิมรสสไปซี่แล้วก็กระเทียม
จริงๆแล้วชอบเป็นคนชอบกินเผ็ดนะแต่ว่าวันนี้ยกให้ต้นตำรับเลย
อืม อืม
เพราะต้นตำรับรู้สึกว่าแบบซอสความกลมกล่อมมันแบบว่ากินได้เรื่อยๆอ่ะแล้วยิ่งมีเครื่องเคียงคือแบบว่าข้าวหมดหม้อแน่ๆค่ะอ่ะ
อ่าฮะ อืม ใช่ไหม
เราของมึง
ถ้าเกิดกูนะกูชอบอันเนี้ยสไปซี่เพราะกูเป็นคนกินเผ็ด
อืม อ๋อ
แต่แบบอันเนี้ยคือมันเผ็ดโดดมานิดนึงแต่ไม่แรงมากแต่ถือว่าโอเคเลย
อืมใช่
ชอบรวมๆก็คือชอบทั้งหมดแหละแต่ที่โดนที่สุดคือชอบสไปซี่
ค่ะ
อยากให้ทุกคนลองกันนะคะ
ใช่จริงๆอ่ะทั้งสามรสคืออร่อย
ใช่อร่อยแบบ
แต่ก็แล้วแต่ถูกปากแล้วแต่คนนะคะว่าชอบแบบแนวไหน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปกินกันต่อแล้วนะจ๊ะ
오늘은 너네 집에 서랍을 다 열고 싶어. 화장대 조명에 비치는 너를 보고 싶어. 한 겹째 우리의 색을 입게 해.
ไข่อร่อยมาก เป็นยังไงบ้างจูนอร่อยไหม
อิ่มสุดๆเลยแล้วคือแบบฟินมาก
เฮ้ ยบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอันนี้ชื่อร้านว่า
Chanyong ค่ะ
Chanyong มีแพ็กเกจจริงคือจำง่ายๆก็คือรูปแมวน้ำ
อยู่ที่
อารี
อารีนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนสามารถสั่งแบบ Delivery ได้สั่งได้ที่ไหนคะ
สั่งได้ที่ Grab Food ค่ะ
ใช่
ค่ะทั้งหมดนะคะ4ไซส์นะคะแล้วก็
มี 4ไซส์เลยเหรอ
รายละเอียดตามด้านล่างนะคะ
ละเอียดตามนั้นเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะก็จะมีทั้ง S M L
แล้วก็มี mini S M L ใช่ราคาก็จะต่างกันไป
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งได้เลยเนาะ
ใช่
สำหรับวันนี้เราสองคนก็อยากมาแนะนำร้านอาหารที่แบบดีๆเลิศๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ลองกินกันนะคะ
ค่ะ
ครั้งหน้าจะไปกินอะไร
ต้องติดตาม
ใช่อย่าลืมกด
ไลค์
กด
Subscribe
กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย